สวัสดีครับ สรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ สี่ พฤษภาคมนะครับอยู่กับผมแอคโคตรแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมหงส์แดงเรานะวันนี้มีเรื่องราวหลายเรื่องนะครับน่าสนใจกุนอเกโร่นะครับบอกว่าไม่ชอบเลยเวลาเจอกับฟานไดค์เหตุผลอะไรมาติดตามกันนะครับรวมไปถึงเรื่องราวของแวร์เนอร์และก็เควินเดอร์บรอยน์มีมาอัปเดตกันเล็กน้อย เรื่องราวของเทพกี้ก็ออกมาตอบเรื่องอนาคตของตัวเองแล้วด้วยท่านจะพูดว่ายังไงเดี๋ยวมาติดตามกันนะครับก่อนอื่นขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนนะครับเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือที่สุดในขณะนี้ใครอยากสนุกตื่นเต้นนะครับสามารถคลิกลิงก์ใต้ล่างวิดีโอนะครับผมแปะลิงก์ให้เรียบร้อยแล้วสามารถมาร่วมกันสนุกกันได้นะครับ รวมไปถึง เซ็ทพอยต์ กรุ๊ป นะครับตัวแทนนำเข้ารถยนต์อิสระจากต่างประเทศทุกรุ่นทุกแบรนด์นะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับรับสั่งรถยนต์ตามสเปคลูกค้าเลยนะครับบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับมีศูนย์บริการครบวงจรกว่า สิบห้า ปีและพิเศษในช่วงโควิด สิบเก้า ป้องกันโควิด สิบเก้า แบบนี้นะครับ เซ็ทพอยต์ กรุ๊ป มอบสิทธิพิเศษให้กับลูกค้าที่มาจากช่องโคตรแอ็คนะครับนำรถเข้าตรวจบริการเช็คสุขภาพฟรี ยี่สิบหก รายการ แล้วก็อบโอโซนฟรีด้วยใครซื้อรถตอนนี้ต้องบอกว่าได้ราคาพิเศษนะครับโทรเลยนะครับ ศูนย์ ศูนย์ แปด สาม สอง ห้า สอง เจ็ด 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 นะครับหรือว่า ไอ ดี ก็ เซ็ทพอยต์ Car นะครับ ไอ จี ก็ เซ็ทพอยต์ Car เช่นกันแอดไลน์ไปได้นะครับ รวมไปถึง กระเบนเหน็บนะครับ ตอนนี้ก็นอกจากมีขายกระเบนเหน็บแล้วสำหรับห้างขายยาจอมทองนะครับก็ยังมียาหม่องสมุนไพรจอมทองด้วยนะครับกระเบนเหน็บก็มีเหมือนกันนะติดต่อตามที่เห็นในภาพนี้เลยนะครับมีเบอร์โทรมีแอดไลน์นะครับรวมไปถึงยังมียาถ่ายหนึ่ง สอง สามด้วยนะครับผลิตภัณฑ์ดีๆจาก ห้างขายยาจอมทองทั้งสามชนิดฝากเอาไว้ด้วยนะครับ มาดูกันที่ข่าวสารในวันนี้กันเลยนะครับ นะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ก็ก่อนอื่นขอฝากก่อนวันนี้น่าจะสักประมาณตอนหกโมงหรือว่าทุ่มหนึ่งตอนเย็นๆนะครับผมจะมาสตรีมเกมนะครับในหัวข้อที่ว่า ในหัวข้อตามนี้เลยนะครับจัดทีมลูกกอกลิเวอร์พูลใครลุ้นขึ้นชุดใหญ่ฝ่าวิกฤตโควิดอ่าก็อย่างที่เราทราบข่าวกันว่าด้วยวิกฤตโควิดเนี่ยไม่แน่ครับอาจจะมีการดันเด็กขึ้นมามากกว่าเดิมหรือเปล่าตรงนี้ผมจัดทีมเป็นรวมดาวรุ่งที่ไปยืมตัวนู่นนี่นั่นมาเลย ใครมีโอกาสยังไงบ้างเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังพร้อมกับเล่นเกมชุดนี้กับเพื่อนๆด้วยนะครับติดตามช่องผมไว้ให้ดีนะครับใน YouTube โคตรแอ็คกดกระดิ่งไว้เย็นนี้จะได้ไม่พลาดนะครับมาดูข่าวสารแรกกันเลยนะครับข่าวสารแรกในวันนี้ที่เตรียมมาเนี่ยก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับข่าวเคลื่อนไหวในพรีเมียร์ลีกอันแรกเลยนะครับพรีเมียร์ลีกครับ คาดว่า ซีซั่นหน้าเนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้สูงเลยนะครับที่ซีซั่นหน้า สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยจะเตะภายใต้ behind closed door หรือว่าไม่มีแฟนบอลอีกหนึ่งซีซั่นเต็มๆซึ่งมันเป็นไปตามที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้เลยว่าที่ผมรายงานข่าวจากนักข่าวก่อนนี้ไปเลยว่า มันอาจจะส่งผลกระทบต่อการเงินของหลายๆสโมสรในพรีเมียร์ลีกจริงๆนะครับกับการที่ต้องเตะแบบปิดสนามอีกหนึ่งซีซั่นเลยอาจจะนะคือตอนนี้มันทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับว่าสถานการณ์มันจะดีขึ้นไหม ถ้ามันดีขึ้นไม่แน่ซีซั่นหน้าอาจจะเตะแบบมีแฟนบอลก็ได้แต่ถ้ามันไม่ดีขึ้นสมมุติซีซั่นนี้ เตะได้หรือไม่ได้ไม่รู้ล่ะซีซั่นหน้ากลับมาเตะกัน ถ้าเตะแบบไม่มีแฟนบอลลองคิดดูว่าอะไรมันจะหายไปแน่นอนรายได้หลักของทุกทีมในพรีเมียร์ลีกที่จะมาก็ต้องมาจากลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดอันนั้นคือรายได้หลักแต่รายได้ที่มันหายไปพอสมควรเลยก็คือ Match Day มีการเปิดเผยนะครับว่า Match Day ต่อซีซั่นเนี่ยอ่าต่อนัดเนี่ยเวลาเล่นในบ้านอะ แมตช์ละประมาณไม่ต่ำกว่าสามล้านปอนด์ และซีซั่นหนึ่งเล่นในบ้านอะ ไม่ต่ำกว่ายี่สิบนัดอะรวมรายการอื่นด้วยอะ ก็ รวมๆแล้วอะน่าจะเกือบเกือบร้อยล้านแค่เฉพาะแค่เฉพาะ ขายตั๋วอย่างเดียวนะ เวลาเล่นในบ้านนะนี่ยังไม่รวมเขาเรียกว่าดีล partnership อะพวกที่ พวกที่เราไปแบบมีสปอนเซอร์ที่มันเป็น match day อะ ซึ่งมันจะหายไปอีกซึ่งรวมๆแล้วทุกๆทีมอาจจะสูญเสียเงินตรงนี้เป็นร้อยล้านดังนั้นตรงนี้ไม่แปลกเลยที่ ในช่วงวันสองวันที่ผ่านมา ผมรายงานในมุมของที่ว่า ลิเวอร์พูลเรา จะเจอกับผลกระทบการเงินตรงนี้และอาจจะไม่ได้ไปเสริมใครหรือเปล่าในซัมเมอร์นี้อันนี้ต้องรอติดตามกันรวมไปถึงไม่ใช่แค่ลิเวอร์พูลทีมเดียวหรอกเชื่อสิถ้ามันมาขนาดนี้แล้วถ้ามันจะกระทบเนี่ยมันกระทบกันทุกทีมนะครับดังนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงค่อนข้างยากมีสิ่งเดียวที่มันจะดีขึ้นได้เท่านั้นคือต้องรุ้นให้ไวรัสโคโรนามันดีขึ้นเท่านั้นแบบสถานการณ์บนโลกใบนี้มันดีขึ้นสามารถเตะแบบมีแฟนบอลได้ตรงนี้ก็จะช่วยพยุงเรื่อง สถานะการเงินของแต่ละสโมสรได้เป็นอย่างดีอันนี้ก็รอติดตามกันได้นะครับผม มาต่อกันที่ข่าวนี้กันบ้างนะครับอย่างที่ทราบกันว่าเมื่อวานนี้ผมรายงานไปแล้วว่าในบรรดายี่สิบทีมเนี่ย สิบสี่ทีมโดยโดยภาพรวมสิบสี่ทีมไม่ได้ ไม่ได้มี การแย้งอะไรเกี่ยวกับการต้องไปเตะสนามกลางแต่ ทีมพวกหนีตกชั้นต่างๆเนี่ยเวสต์แฮมบอร์นมัธแอสตันวิลล่านอริชนู่นนี่นั่นเนี่ย เขาไม่เห็นด้วยกับการที่เตะสนามกลางเพราะมันทำให้พวกเขา เสียเปรียบเวลาเล่นสนามกลางและมีโอกาสแพ้สูงนะซึ่งมันอาจจะส่งผลกระทบต่อการตกชั้นซึ่งมันมีมูลค่าสูงมากกับการถ้าตกชั้นไป เอ่อทีนี้ มันมีเขาเรียกว่าผู้บริหารคนหนึ่ง แต่ไม่บอกสโมสรนะครับเป็นผู้บริหารสโมสรคนหนึ่งที่อยู่ในที่ประชุมเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาด้วยในพรีเมียร์ลีก บอกว่าทางเดียวที่อาจจะทำให้พวกทีมหนีตกชั้นเนี่ยยอมรับเงื่อนไขการเล่นสนามกลางเนี่ย ก็คือต้องยกเลิกการตกชั้นไป อาจจะต้องใช้วิธีนั้นเพื่อให้ทีมเหล่านี้พอใจ ก็สรุปก็คือ เดี๋ยววันศุกร์หน้าเนี่ยนะครับวันศุกร์ที่กำลังจะถึงเนี่ยก็จะมีการประชุมกันอีกและการประชุมรอบนี้ก็จะมีการโหวตเรื่องการเตะสนามกลางกันอีกทีหนึ่ง ถ้าสิบสี่เสียงขึ้นไป มีโหวตให้เล่นสนามกลางก็จะเล่นสนามกลางได้แต่ว่าในเบื้องต้นเชื่อว่ามีถึงหกเสียงเป็นอย่างต่ำ ที่จะ ไม่เอาการเล่นสนามกลางก็คือพวกทีมหนีตกชั้นตรงนี้ก็คงต้องไปรอการโหวตกันในวันศุกร์นี้การพูดคุยกันเพิ่มเติมถ้ามีอะไรอัปเดตติดตามได้ในช่องของโคตรแอ็คนะครับเดี๋ยวจะมีอัปเดตกันมาดูข่าวของประธานของคริสตัลพาเลซนะครับคริสตัลพาเลซในสถานการณ์ก็ค่อนข้างสบายๆชิวๆกลางตารางไม่ได้หนีตกชั้นไม่ได้ลุ้นอะไรนะครับ ทางด้าน ประธานของคริสตัลพาเลซเนี่ยชื่อว่าสตีฟแพริชนะครับ สตีฟแพริชเนี่ยออกมาบอกว่าเขาเชียร์ให้ เขาเห็นด้วยกับโปรเจกต์ Restart คืออยากให้ซีซั่นนี้กลับมาแข่งกันจนจบเขาบอกว่าเรื่องเงินไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องเดียวโอเคเรื่องเงินนะใช่สำคัญเลยเหมือนกันเรื่องเงินแต่ไม่ใช่เรื่องเดียวที่เขาอยากให้กลับมาเตะกันเขาสิ่งที่เขาอยากให้บอลกลับมาเตะกันได้ก็เพราะว่า อยากให้ ทุกๆคนได้รับในสิ่งที่เป็นธรรมที่สุดลิเวอร์พูลก็กลับมาเตะแล้วครองแชมป์ ในแบบที่ตัวเองควรจะครองแชมป์อะแบบครองแชมป์เหมือนภาคภูมิทีม top four ก็เตะกันให้จบ แล้วก็จะได้รู้ว่าใครไปเล่น top four ใครไปเล่น top six ใครไปเล่นยุโรป ทีมหนีตกชั้นคุณก็สู้กันอย่างสุดกำลังและใคร สุดท้ายใครตกชั้นก็คือต้องตกชั้นอยากให้ทุกอย่างมันเคลียร์นี่คือสิ่งที่สตีฟแพริสบอกนะครับว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องเงินอย่างเดียวเป็นเรื่องอื่นๆด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นมุมของสตีฟแพริสนะครับ นะอ่ะก็เป็น ข่าวสารในวงการฟุตบอลที่นำมาอัปเดตกันทีนี้มาดูกันที่เรื่องตลาดซื้อขายกันบ้างนะครับเมื่อวานนี้ มีนักข่าวคนหนึ่งโผล่มาอีกแล้วนะครับนิโคโลชีล่านะครับเป็นนักข่าวอิตาลีนะ เป็นนักข่าวอิตาลีอ่ะคนนี้มีผู้ติดตามใน Twitter เนี่ยอยู่ประมาณ หกหมื่นแปดพัน กว่าคนนะครับ หกหมื่นแปดพัน กว่าคนติดตามใน Twitter เขาโพสต์ Twitter รายงานข่าว โอ้โหหวือหวามากข่าวที่นิโคชีล่ารายงานเนี่ยหวือหวาเขาบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ย กำลังเจรจากับติโมแวร์เนอร์แบบ แบบคืบหน้าไปได้ด้วยดีนะย้ำนะเจรจากับแวร์เนอร์นะ อ่ะ โดยเจอร์เกนคล็อปเนี่ยเล็งแวร์เนอร์คือเป้าหมายเบอร์หนึ่งเท่านั้น โดยลิเวอร์พูลได้มีการยื่นข้อเสนอให้กับทางฝั่งแวร์เนอร์ไปแล้วเนี่ยคือยื่นยื่นสัญญานะห้าปีค่าเหนื่อยสิบล้านยูโรต่อปีบวกกับโบนัส ซึ่งลิเวอร์พูลกำลังพยายาม พยายามคุยแล้วก็พยายามหาบรรลุข้อตกลงร่วมกันให้ได้นี่คือสิ่งที่นิโคชีล่านักข่าวอิตาลีคนนี้รายงาน นะครับ ต้อง พอยที่ทางนิโคชีล่ารายงานเนี่ยคือไม่ได้บอกว่าเราไปคุยกับ กับทางไลป์ซิกนะคือเราคงยังไม่ได้ยังไม่ได้ติดต่อกับไลป์ซิก เพียงแต่เราอะคุยกับเอเย่นอาจจะโทรคุยหรืออะไรผมก็ไม่ทราบแต่ว่านิโคชีล่าเขาว่าอย่างนั้นแต่ทีนี้ในเบื้องต้นนะครับผมอยากจะบอกเพื่อนๆก่อนว่านิโคชีล่าเนี่ย ผมตามมาพอสมควรแล้วแบบ เอาง่ายๆ เนี่ยผมเปิด Twitter อยู่ผมไม่ได้กด follow นิโก้ชิล่าแต่พอดีว่าผมไปเจอมาจากเว็บอื่นมันโยงเข้ามา เพราะว่าหลายๆครั้งนิโก้ชิล่าเป็นคนที่ชอบรายงานข่าวหวือหวารายงานข่าว gossip แล้วซึ่งไม่ค่อยเป็นจริงสักเท่าไหร่ค่อนข้างแบบชอบแบบเดาเหตุการณ์ล่วงหน้า เมื่อประมาณสองเดือนที่แล้ว นิโก้ชิล่านี่แหละบอกว่าลิเวอร์พูลบรรลุข้อตกลงกับแวร์เนอร์แล้วห้าปี แล้วอยู่ดีๆวันนี้เวลาผ่านมาสองเดือน มาบอกว่ากำลังคุย advance อ้าวแล้วเมื่อสองเดือนที่แล้วคุณบอกว่าบรรลุข้อตกลงห้าปีมันคือยังไง เห็นไหมครับ ค่อนข้างกลับกอกพอสมควรนิโก้ชิล่าคือไม่ใช่แค่ทีมลิเวอร์พูลทีมเดียวที่ที่โดนนิโก้ชิล่ารายงานในข่าวเชิงแบบหวือหวาแบบนี้ ไปถามพวก petrboat ขวัญ ลามาเซียกันโตน่าได้นิโก้ชิล่าเนี่ยชอบรายงานอะไรที่มัน advance กว่าความเป็นจริงทั้งๆที่ความเป็นจริงเมื่อกี้ผมเพิ่งพูดอยู่ว่า สถานะการเงินของแต่ละสโมสรเนี่ยค่อนข้างย่ำแย่ มันน่าจะยังมาพูดคุยอะไรกันตอนนี้ไม่ได้หรือเปล่า ไอ้ตรงนี้ก็อยากให้เพื่อนๆฟังและกรองเอาไว้เผื่อไปเจอที่อื่นเผื่อไปเจอข่าวจากเพจนู้นเพจนี้หรือ ช่องนู้นช่องนี้ก็ไม่เป็นไรแต่ฟังแล้วก็กรองแล้วก็ใช้วิจารณญาณเอาไว้ก่อนนะครับส่วนเรื่อง แต่ว่ายังไงก็ตามอย่างที่ผมเคยพูดไว้ผมพูดไว้ในในในการวิเคราะห์เนี่ยโค้ชแอคทอล์กเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องราวเกี่ยวกับว่าจะเป็นไรไหมถ้าหงไม่ซื้อใครในซัมเมอร์เนี้ย แต่ผมก็ยังเชื่อลึกๆว่าแค่คนคนเดียวอ่ะอย่างน้อยผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลซื้อได้แวร์เนอร์ห้าสิบ ห้าสิบล้านเนี่ยผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลซื้อได้ผมก็เชื่อลึกๆและอันนี้คือการคาดการณ์ครับถ้าในช่วงที่ ซาร่ามาเน่ไม่อยู่ไปเล่นแอฟริกาคัพออฟเนชั่นเนี่ย line up สามตัวรุกอาจจะออกมาเป็นแบบนี้เป็นฟิมิโนโอริกี้ชากิรี่ฟิมิโนแวร์เนอร์ชากิรี่แต่ผมว่าอันนี้ที่ เอ็กเพรสจัดมาค่อนข้างไม่สมเหตุสมผลนะครับ ค่อนข้างจัดแบบแปลกๆนะอ่ะเดี๋ยวมารอดูกัน เพราะว่าชากิรี่เนี่ยยังมีโอกาสย้ายอยู่นะอืม มาดูกันที่อันนี้ครับจอห์นบาร์นนะครับนะตำนานของสโมสรเรานะครับ ปีก ตัวเก่งตำนานของเรานะออกมาแสดงความเห็น เขามองไปถึงเรื่องหนึ่งว่า เป็นมุมมองมุมมองหนึ่งนะจอห์นบาร์นบอกว่า เอ็มบัปเป้อาจจะไม่เข้ากับลิเวอร์พูลในเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของวิธีการเล่น แน่นอนเอ็มบัปเป้เนี่ยคือผู้เล่นที่เก่งมาก และมีโอกาสก้าวมาเป็นสตาร์เบอร์หนึ่งของโลกในปัจจุบันแต่สิ่งที่จอห์นบาร์นตั้งข้อสงสัยไว้ก็คือ ความสามารถ ในการเล่นในในแนวอื่นคือ เขาบอกว่าฟิมิโน่อ่ะเป็นคนที่โอเคไม่ไม่ได้ว่าทำเกมรุกอย่างเดียว ไม่ได้ว่าแค่รอยิงอย่างเดียวฟิมิโน่ลงมาช่วยเกมรับลงมาเชื่อมเกมลงมาทำสิ่งต่างๆคือแบบมากกว่ากองหน้าทั่วไป แต่เขาตั้งข้อสงสัยว่าถ้าซื้อ เอ็มบัปเป้มาจะสามารถเล่นได้หลากหลากหลายหรือเล่นได้อย่างที่ อ่าได้อย่างที่ ฟิมิโน่เล่นไหมนี่คือคำถามที่ทาง ทางจอห์นบาร์นตั้งเอาไว้ซึ่ง ถ้ามาถามผมนะครับโค้ชแอคโดยส่วนตัวแล้วผมผมมองว่า ใช่เอ็มบัปเป้ไม่เหมือนไม่เหมือนฟีร์มิโน่เลยครับแต่ผมยังยึดอยู่คำหนึ่งที่เจอร์เก้นคล็อปเคยพูดเอาไว้ใครยังไม่ได้ไปดูเนี่ยไปดูได้ในโค้ชแอคท้องเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้ว นะหงโชคดีที่มีคล็อปล้วงสัมภาษณ์พิเศษเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยมีเรื่องหนึ่งที่เจอร์เก้นคล็อปสัมภาษณ์ไว้ก็คือ เขาเจอร์เก้นคล็อปบอกว่าเขาจะใช้จุดเด่นของนักเตะในทีมให้เป็นประโยชน์ที่สุด อันเนี้ยผมเรารู้กันอยู่แล้วว่ามันมันเป็นโลกคู่ขนานเราไม่น่าจะได้เอ็มบัปเป้มาร่วมทีมอยู่แล้วแต่สมมติสมมติเลยถ้าโลกคู่ขนานมันมีจริงเราได้เอ็มบัปเป้มาร่วมทีมผมก็เชื่อว่าเจอร์เก้นคล็อปจะใช้ศักยภาพที่ดีที่สุดของเอ็มบัปเป้ในการเป็นจุดเด่น ไม่ได้ว่า ไปฝืนให้เอ็มบัปเป้มาเล่นให้เหมือนฟีร์มิโน่ผมก็เชื่อว่าเจอร์เก้นคล็อปก็จะสร้างทีมแบบใหม่ในการที่ให้เอ็มบัปเป้เล่นเด่นที่สุด ก็คือปรับไปตามทรัพยากรที่มีนี่คือสิ่งที่เป็นปรัชญาของเจอร์เก้นคล็อปด้วยไม่ใช่แค่ว่า gegenpressing pressing สวนกลับอย่างเดียวมันมีเรื่องของการต้องใช้ทรัพยากรที่มีให้อย่างเกิดประโยชน์ที่สุดด้วยมันคือปรัชญาของเจอร์เก้นคล็อปด้วยนะครับ นะตรงนี้ก็ แสดงความเห็นไว้ประมาณนี้และดูค่าตัวของเอ็มบัปเป้นะครับอันนี้มีการเป็นสีสันขำๆนะครับค่าตัวในการประเมินเนี่ยอยู่ที่สองร้อยหกสิบกว่าล้าน ยูโร ถ้าเอาค่าตัวของเอ็มบัปเป้เนี่ยไปซื้อนักเตะในตลาดตามเงื่อนไขนะ จะได้ทีมประมาณนี้เลย คือเอ็มบัปเป้คนเดียวสามารถสร้างทีมได้หนึ่งทีมประมาณนี้ นะครับก็ดูกันเองมีใครบ้างนะครับ ขำๆนะ ทีนี้มาดูข่าวลืออันนี้ครับ คือผมต้องพูดไว้ก่อนเผื่อเดี๋ยวเพื่อนๆอาจจะไปเจอที่ไหนจะได้เข้าใจตรงกันนะ Express นะครับสื่อในอังกฤษเนี่ยจอม gossip เหมือนกันเนี่ย เขาบอกว่าเขาไปอ้างรายงานนะจากสเปนเนี่ยเขาบอกว่า according report in Spain เนี่ยตามรายงานจากสเปนเนี่ยบอกว่าลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือสองทีมที่มี คือสองทีมที่มีสถานะการเงินที่ดีพอที่จะไปดึงเควินเดอ บรอยน์ได้ถ้าเกิดว่าเควินเดอ บรอยน์พร้อมย้ายในอนาคตอย่างที่เราทราบกันเควินเดอ บรอยน์เพิ่งออกมาพูดเมื่อวานนี้ว่าถ้าเกิดแมนซิตี้โดนแบนสองปีขึ้นมาเนี่ยเขาอาจจะพิจารณาเรื่องอนาคตอีกทีแต่ถ้าโดนแบนปีเดียวโอเคเขาพร้อมอยู่ต่อได้แต่ถ้าโดนแบนสองปีถ้าเกิดการอุทธรณ์ไม่ผ่านเนี่ยเขาอาจจะพิจารณาเรื่องการย้ายทีมซึ่ง รายงานตัวนี้จากสเปน Express ก็ไม่บอกด้วยว่าไอรายงานจากสเปนเนี่ย มันมาจากสื่อไหนดังนั้นผมค่อนข้างเชื่อแล้วว่า Express อันนี้อาจจะเต้าขึ้นมา อาจจะเต้าขึ้นมานะครับแล้วก็ อ๋อเจอแล้วครับเขาบอกว่าสปอร์ต <laughs> ขออภัยเขาเจอแล้วว่าสปอร์ตแต่ว่า เนี่ยต้นฉบับมาจากสปอร์ตนะ แต่ ทีนี้พอมาดูในแง่ของความเป็นจริงนะครับโอเคเขาอาจจะหมายความอย่างนี้ก็ได้ว่า ในอังกฤษเนี่ย ในอังกฤษเนี่ยมันมีสองทีมที่อาจจะซื้อได้ก็คือสถานะการเงินดีหน่อยแมนยูกับลิเวอร์พูลแต่เขาก็วิเคราะห์นะว่า แมนซิตี้ไม่ต้องการขายให้กับคู่แข่งโดยตรงอยู่แล้วถ้าสุดท้ายเดอบรอยน์อยากย้ายเนี่ยแมนซิตี้จะไม่ขายให้แมนยูและลิเวอร์พูลแน่นอนแต่อาจจะขายออกนอกลีกไปเลยซึ่งอาจจะเป็นเรอัลมาดริดหรือบาร์ซ่าอะไรก็ว่ากันไปแต่คือไม่ขายให้คู่แข่งในลีกนี่คือสิ่งที่เนื้อข่าวเขาเขียนไว้ขออภัยด้วยผมเพิ่งเห็นว่ามันมาจากสปอร์ตนะแต่เป็นภาษาสเปน นี่ อ่า โอเคประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาดูกันที่เรื่องราวของท่านมหาเทพดีวอล์ก Lord Grandmaster ศาสตราจารย์เซอร์อเล็กโอริกี้ที่ petrboat เขาชอบเรียกกันนะ เขาออกมาตอบคำถามเกี่ยวกับอนาคตของตัวเองนะ นะมีหลายๆคนก็ชอบพูดเหมือนกันขายทิ้งไม่เหอะโอริกี้นู่นนี่นั่นนะแต่ท่านบอกว่าพวกเองใจเย็นท่านไม่อยากย้ายไปไหนนะโดยโอริกี้เนี่ยให้สัมภาษณ์กับสื่อในบ้านเกิดนะครับสื่อใน สื่อในเบลเยียมนะครับโดยบอกว่าผมเนี่ย ผมคิดว่าผมพัฒนาขึ้นนะกับการอยู่กับเจอร์เก้นคล็อปเขาบอกอย่างนี้ ผมคิดว่าผมอยู่ที่นี่ผมมีมุมที่สามารถพัฒนาตัวเองได้ ผมยังเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองว่าผมสามารถอยู่กับลิเวอร์พูลต่อได้ นะผมได้มีการพูดคุยกับลิเวอร์พูลไปแล้วแล้วซึ่งเป็นการพูดคุยที่ดีมากๆผมก็แค่ต้องการอยู่ที่นี่ต่อไปโปรเจกต์ผมยังมีโครงการผมยังมีสิ่งที่ต้องทำกับที่นี่อยู่ผมไม่รู้หรอกว่าผมจะอยู่กับที่นี่ไปอีกนานแค่ไหนแต่ผมยังอยากอยู่กับที่นี่ผมยังสามารถเดินหน้าต่อไปได้ นะแม้ว่าตอนนี้ซีซั่น จะถูก stop ไปด้วยไวรัสโคโรนาก็ตามดังนั้นท่านมหาเทพพูดแล้วนะครับว่าท่านไม่ไปไหนดังนั้นในเมื่อท่านไม่ไปไหนเราก็อย่าไปขับไล่ท่านเลยนะครับ แม้ว่าเราจะต้องการกองหน้าที่เข้ามาเพิ่มขุมกำลังแนวลึกให้ดีกว่าท่าน แต่อย่างน้อยมีท่านไว้เราก็อุ่นใจถูกไหมท่านสามารถเปลี่ยนเกมท้ายเกมได้ท่านสามารถลงเล่นสลับในบอลถ้วยได้ นะ ในยามที่ซาร่ามาเน่ไม่อยู่โอเคสมมุติเราซื้อแวร์เนอร์มาได้เนี่ย มันก็ไม่ใช่ว่าเราไม่ต้องการท่านถูกไหมครับเราก็ต้องการท่านอยู่ดังนั้น อย่าถึงขั้นว่าขับไล่ท่านขนาดนั้นเลยผมเคยเห็นคอมเมนต์เหมือนกันนะแบบขายทิ้งนะ ก็ไม่ไม่ได้ว่าผิดอะไรนะแต่ผมแค่ว่าเออในเมื่อท่านเขาอยากอยู่อ่ะท่านเขารักสโมสรอ่ะก็ให้ท่านเขาอยู่เถอะนะ ผมผมก็ว่าประมาณนั้นนะครับมาดูกันที่เจอร์เก้นคล็อปนะครับ คือข่าวเมื่อวานนี้อย่างที่เราทราบกันมีเรื่องราวเกี่ยวกับว่าอ่าซาร่าออกมาตอบโต้สื่อที่สื่อออกมาเล่นประเด็นที่ว่าขายหรือเก็บไว้อะไรแบบนี้ซาร่าออกมาตอบโต้สกายสปอร์ต วันนี้มาดูสิ่งหนึ่งที่เชื่อเลยว่าเจอร์เก้นคล็อปเองก็ไม่อยากขายซาร่า เพราะว่าครั้งแรกเลยย้อนกลับไปเมื่อครั้งแรกที่เจอร์เก้นคล็อปเจอซาร่าตอนนั้นเจอร์เก้นคล็อปยังคุมดอร์ทมุนด์อยู่แล้วเจอกับซาร่าซึ่งซาร่าอยู่กับบาเซล นะทีมในสวิตเซอร์แลนด์ เจอกันครั้งแรกไม่เคยเห็นไม่เคยดูเทปไม่เคยดูอะไรมาก่อนแล้วเจอซาร่าป่วนไส้แตก ในตอนที่เล่นกับบาเซลในเกมแชมเปี้ยนลีกกับดอร์ทมุนด์เจอกับดอร์ทมุนด์ของเจอร์เก้นคล็อปเจอร์เก้นคล็อปสบถออกมา ให้สัมภาษณ์กับสื่อหลังจากนั้นเลยน่าจะสัมภาษณ์ตอนอยู่กับลิเวอร์พูลแล้วว่าครั้งนั้นเนี่ย คือแบบ เฮ้ย อะไรวะเนี่ยมันไปอยู่ที่ไหนมาวะเนี่ยมันทำไมเก่งขนาดนี้นะแล้ว moment ต่อมาเจงเขาบอกว่าพอสโมสรกำลังตัดสินใจว่าเฮ้ยดอร์ทมุนด์เดี๋ยวพวกเราเนี่ย เราจะไปเซ็นซาร่านะซัมเมอร์นี้เนี่ย พอกำลังตัดสินใจปุ๊บว่าจะเซ็นเนี่ย เชลซีตัดหน้าคว้าตัวปับเรียบร้อยเจงเขาเอามือจับกระบาลเลยครับแล้วเจงเขาบอกว่าแต่ก็ นั่นแหละซาร่าก็ไปเจอกับความยากลำบากในการปรับตัวกับเชลซีแล้วก็ ต้องย้ายไปเล่นกับฟิออเรนติน่าแล้วก็โรม่าในภายหลังนะครับนี่คืออีกหนึ่งจุดที่แสดงเห็นเลยว่าเจงคล็อปชอบซาร่ามาตั้งแต่ตอนอยู่ดอร์ทมุนด์แล้วเช่นเดียวกับชอบมาเน่มาตั้งแต่ตอนอยู่ดอร์ทมุนด์แล้ว <laughs> เอออืม มาดูกันที่บทสัมภาษณ์ของทางเซกิโอกุนอาเกโรกันบ้างช่วงนี้ก็ว่างนะครับเซกิโอกุนอาเกโรเนี่ยไปให้สัมภาษณ์ในสื่อของสเปนนะในหลายๆประเด็นหนึ่งในเรื่องนั้นคือก็ถูกถามว่าในบรรดากองหลังที่คุณเคยเผชิญมาด้วยเนี่ยใครคือคนที่ คุณไม่ชอบเลยที่จะต้องดวลด้วย กุนอาเกโรบอกว่าคนคนนั้นก็คือเวอร์กิลฟานไดค์นะเขาบอกฟานไดค์เนี่ยคือกองหลังที่ดีที่สุดในโลกเลยคือหนึ่งในกองหลังที่ดีที่สุดในโลกแข็งแกร่งสูง นะครบเครื่อง การดวลหนึ่งต่อหนึ่งเป็นอะไรที่ยากมากๆเพราะว่าเขาใช้ร่างกายของเขาในการปะทะได้ดีแถมสูงอีก แถมขายาวอีกนะ those long leg ก็คือแบบขายาวอีก คือ คือบางครั้งเนี่ยดูเหมือนว่าฟานไดค์จะไม่เร็ว นะแต่ว่าขาเขายาวไงเขาสามารถก้าวแบบสองก้าวถึงคุณในขณะที่คุณเนี่ยเขาบอกว่าตัวเขาเนี่ยเปรียบเสมือนนะเขาเปรียบเทียบแบบอาจจะเวอร์ไปนิดนึงนะฟานไดค์เก้าสองเก้าเท่ากับตัวกุลตัวเขาเองเนี่ย เก้าห้าสิบเก้าคือกุลก็บอกน่าเบื่อมากคือแบบทำไมมันก้าวยาวจังไอเราเนี่ยก็สับไปเถอะฟานไดค์ก้าวมาชึบชึบชึบถึงตัวแล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญ คือเขาบอกว่าแนวทางการเล่นของ ของของฟานไดค์เนี่ยเป็นเล่นเล่นฉลาดคือเป็นคนที่อ่านเกมอยู่ตลอดเวลาคือไม่ใช่ว่าแข็งแกร่งอย่างเดียวแต่อ่านเกมด้วยเล่นแบบระมัดระวังเฝ้ารอ แล้วเข้าบอลเมื่อถูกจังหวะ กุนบอกว่าสไตล์ของกุนของตัวเขาเองเนี่ยเขาเป็นคนที่มีความรวดเร็วและเป็นคนที่ชอบเลี้ยงบอลผ่านคนอื่นแต่ ปัญหาสำคัญเลยถ้าเขาเจอกองหลังที่ยืนตำแหน่งดีๆเจอกองหลังที่ยืนดักดีๆ เขาจะไม่ชอบกองหลังสไตล์นี้คือ คือฟานไดค์จะไม่เข้าพรวดอ่ะฟานไดค์จะยืนดักรอจังหวะแล้วพอจังหวะมาถึงอ่านเกมเข้าอ่ะคือผมว่าเราทุกคนเห็นจริงๆนะว่าฟานไดค์เป็นคนที่อ่านบอลเก่งอ่ะแล้วซึ่งกุนบอกว่าไม่ชอบเลยจริงๆกับการเจอกับเวอร์กิลฟานไดค์นะครับอืม ส่วนกุนก็ถูกถามด้วยว่าใครคือฮีโร่ในวัยเด็กที่ทำให้ ทำให้อยากมาเล่นในพรีอยากมาเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกกุนบอกว่าคือไมเคิลโอเว่นนะ กุนบอกว่าโอเว่นเนี่ยคือคนที่เขาดูตั้งแต่เด็กเลยแล้วก็มีแนวทางที่ใกล้เคียงกันคือเป็นผู้เล่นตัวเล็กแต่สามารถ ยิงกระหน่ำได้ในศึกพรีเมียร์ลีก นะ ผมว่าเราน่าจะจำกันได้กุนเคยพูดไว้เมื่อนานมาแล้วว่าตอนเด็กๆเขาเล่นฟีฟ่าเล่นพวกเกมเนี่ย เขาเล่นเลือกทีมลิเวอร์พูลนะแสดงว่าเขาอะดูโอเว่นจริงๆนะครับเออนะก็เหมือนผมเลยผมเชียร์ลิเวอร์พูลผมดูฟุตบอลก็เพราะไมเคิลโอเว่นเหมือนกันนะครับ แดนนี่เมอร์ฟี่บอกว่าสองสิ่งสำคัญที่ทำให้ลิเวอร์พูลเราประสบความสำเร็จหนึ่งคือความหิวกระหายสองคือระเบียบวินัยสองสิ่งนี้ แดนนี่เมอร์ฟี่อดีตมิดฟิลด์ของเรานะครับให้สัมภาษณ์ผ่านเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสรลิเวอร์พูลนะ หนึ่งเลยความหิวกระหายเนี่ยมันเกิดขึ้นจากความฟิต นะมันเกิดขึ้นจากความฟิตแล้วพละกำลังในสนาม ซึ่งเราจะเห็นได้เลยว่าความฟิตของลิเวอร์พูลแล้วจิตจิตวิญญาณของสโมสรลิเวอร์พูลอ่ะตอนนี้มันมันแข็งมากในเกมที่เจอกับวิลล่าเราพลิกกลับมาชนะท้ายเกมได้ นี่คือสิ่งที่ บ่งบอกให้เห็นถึง ความ hunger ความหิวกระหายสอง ระเบียบวินัยคำว่าระเบียบวินัย ทางแดนนี่เมอร์ฟี่บอกว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของ การได้รับใบเหลืองการได้รับใบแดงคือคือการเล่นบอลอย่างมีระเบียบวินัยอย่างเดียวนะคือทุกหลักทุกอย่างเลยมันไล่มาตั้งแต่ระเบียบวินัยในการซ้อม ระเบียบวินัยในการที่คุณจะลงเล่นในสนามระเบียบวินัยในการที่คุณจะตัดสินใจในการยืนตำแหน่งในการเข้าบอลในการเล่นพื้นที่สุดท้ายทุกสิ่งทุกอย่าง ลิเวอร์พูลรวมกันแล้วสองสิ่งนี้หิวกระหายและระเบียบวินัย ทำให้นี่คือ key สำคัญในการประสบความสำเร็จของลิเวอร์พูลชุดปัจจุบันนะครับแดนนี่เมอร์ฟี่ พูดไว้เห็นภาพค่อนข้างชัดเจนเหมือนกัน ส่วนเฮนเดอร์สันเนี่ยก็ทำเรื่องดีๆอีกแล้วนะครับทำเรื่องที่เป็นประโยชน์แก่สังคมอีกแล้วเป็นผู้นำก่อนหน้านี้เราจำกันได้ว่าเขาเป็นคนที่ริเริ่มในการติดต่อหากัปตันทีมทีมอื่นๆในการเริ่มโครงการ นะ เริ่มโครงการ ที่ระดมทุนช่วย ช่วยการแพทย์เราเราน่าจะจำกันได้ได้หลายล้านปอนด์เลยล่าสุดเฮนเดอร์สันเอาอีกแล้วนะครับเป็นผู้ริเริ่มอีกแล้วติดต่อไปยัง eBay eBay คือเว็บไซต์ที่ donate เว็บไซต์ที่ประมูลของกันอะใน eBay นะ แล้วก็รวมไปถึง เอ็น เอช เอส นะครับในการที่จะระดมระดมทุนอีกหนึ่งก้อนนั่นก็คือจะเอาแล้วก็ติดต่อไปหาพวกกัปตันทีมอื่นๆด้วยไปหาตัวแทนจากทีมอื่นๆด้วยคืออยากให้เอาเสื้อเนี่ยมาเซ็นแล้วก็ขึ้นประมูลใน eBay เพื่อนำเงินไปมอบบริจาคให้กับ เอ็น เอช เอส หรือว่าพวกสาธารณสุขพวกเกี่ยวกับทีมการแพทย์ของทางอังกฤษ อีกแล้วนะครับจอร์แดนเฮนเดอร์สันทำเพื่อสังคมอีกแล้วนะครับก็ถือว่าช่วงนี้แกก็ อะไรที่ทำเพื่อสังคมได้แกทำอย่างเต็มที่เลยนะครับ อ่ะทิ้งท้ายมาดูกันที่ session โยคะคลิปวิดีโอ session โยคะในซูมล่าสุดของทางลิเวอร์พูล เอฟ ซี นะครับประเด็นที่พูดกันแล้วก็ขบขำกันในวันนี้คือเรื่องการแซวทรงผมของอเล็กออกเลตแชมเบอร์เลนนะแล้วก็ทรงผมของแอนดี้โรเบิร์ตสันนะครับเป็นวันที่ Bad Hair Day Bad Hair Day ของฝรั่งก็คือวันที่คุณจัดทรงยังไงแล้วมันก็ไม่เข้าอ่ะมันมันแย่นะครับเริ่มต้นมาแน่นอนก็มีเจอร์เกนคล็อปมีฟานไดค์มีล็อบเลนนะครับสองคนที่มักจะมารายงานตัว เร็วกว่าคนอื่นอยู่เสมอ นะรวมไปถึงเจนคอปด้วยเจนคอปก็เช่นเช่นเดิมแซวคนนู้นคนนี้นะครับแซวชิริเบย่าว่าเมื่อไหร่จะไว้ทรงผมเดียวกับฟานไดค์นะครับแซวลอบเลนด้วยว่าไปอาบแดดที่ไหนมานู่นนี่นั่นนะก็แซวกันไปทักทายพอชากิรี่โผล่มานะเจนคอปก็ทักทายชากิรี่ด้วย Hi Mister ชากิรี่ นะ ก็คือ เจนคอปแกเข้าได้กับทุกคนแกก็สนิททักทายทุกคนนะไล่เรียงกันไปก็แต่ละคนก็ค่อยๆมารายงานตัว พอล็อบโบมาเท่านั้นแหละโอ้โห เสียงก็จะมาเต็มลั่นห้องเลยครับล็อบโบเป็นคนเสียงดังครับแล้วก็ฟานไดค์ก็จะล้อจะแซวกับล็อบโบล็อบโบก็จะแซวฟานไดค์ Fuck you ฟานไดค์ทำเสียงแบบแปลกๆนะไปลองฟังกันได้ดูใน Twitter ของ Liverpool เอฟ ซี นะครับ Fuck you ฟานไดค์ก็ล้อล้อกันไป จนกระทั่งจนกระทั่งฟานไดค์ล้อกลับครับว่าเฮ้ยทรงผมเองดูไม่ได้เลยล็อบโบทำไมทรงผมแบบเหมือนคนจัดทรงไว้ไม่ได้เรื่องเลยล็อบโบก็บอกว่ามันมันแย่มาก แล้วฟานไดค์ก็แซวบอกเองเพิ่งตื่นนอนมาแล้วก็มามามาเปิดคอมโน้ตบุ๊กเข้าแอปซูมใช่ไหมฮะบอกมาซะดีๆอะไรแบบนี้นะครับ ก็ว่ากันไปแล้วก็อีกคนนึง คือออกเลตแชมเบอร์เลนมารายงานตัวช้านิดนึงแล้วมาปุ๊บก็โชว์ทรงผมเลยว่า ทรงผมไม่ดีเลย นะเพิ่งไปตัดมานะอันนี้ก็เป็นสปิริตที่เห็น ในในการตัดผมซึ่ง ใครหลายคนอาจไม่ทราบว่าแฟนสาวของเขาที่ ที่เป็นนักร้องดังเนี่ยนะครับ ก็ตัดผมให้นะตัดจริงๆเขาตัดเองด้วยออกเลตแชมเบอร์เลนเนี่ย นะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู นี่ เออมีมีช่างตัดผมคือไลฟ์วิดีโอกับช่างตัดผมแล้วก็ มีทั้งตัดเองและด้านหลังก็ให้ให้แฟนสาวตัดให้ผสมกันแล้วก็ทรงที่ออกมาก็จะเห็นตามในคลิปตะกี้ว่าเขาบ่นๆว่าเออทรงผมเขาไม่ไม่ได้เรื่องเลยนะครับก็ไม่ได้ไปตัดกับช่างอาชีพนะครับอ่ะก็เป็นสีสันที่นำมาฝากกับเพื่อนๆในวันนี้นะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามกันอย่าลืมเย็นนี้มีสตรีม FIFA ออนไลน์ฝากติดตามด้วยประมาณหกโมงหรือประมาณทุ่มหนึ่งนะครับประมาณนี้ แล้วก็รวมไปถึงขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีทุกๆเจ้าด้วยนะครับเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือที่สุดในขณะนี้ Set Point Group นะครับแล้วก็รวมไปถึงกระเบนเน็บด้วยแล้วก็ฝากกด Subscribe ในช่องของผมด้วยวันนี้หมดเวลาแล้วขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ